กับข้อที่ 483 ครับ smallest good base นะครับ เขาจะให้string มาเนาะ1ตัวนะครับ เป็น string n นะครับ โดยที่ n เนี่ย string ที่ให้มาเนี่ย มันจะเป็นจำนวนเลขเนาะ ที่เป็นเลขฐาน 10 เนี่ย อย่าง 13 เนี่ย ที่เขาให้มาเนี่ย มันก็คือ 13 นั่นเองครับ ในฐาน 10 นะครับ เขาให้หา smallest นะครับ good base good base เนี่ยนะครับ good base ของจำนวนใดๆครับ ก็คือเมื่อเราแปลงจำนวนนั้นเนี่ยครับ จากฐาน 10 เนี่ย เป็นฐาน k เนาะ เป็นฐาน k แล้วได้เลข 1 ทั้งหมดนะครับ เนี่ย ได้เลข 1 ทั้งหมดแบบนี้นะครับ เนี่ย เลข 1 ทั้งหมดแบบนี้ นั่นแหละคือ good base นะครับ โดยให้เราหาครับ good base เนี่ย ที่น้อยที่สุดนะครับ smallest นะครับ อย่างเนี่ย 4,681 เนี่ยพอเราแปลงใช่ไหมครับ เป็นเลขฐาน 8 เนี่ย มันจะเป็น 1 1 1 1 1 แบบนี้ เป็นเลข 1 อย่างเดียวเลยนะครับ เราก็จะเอา 8 เนี่ยมาตอบเนาะ ซึ่ง 8 เนี่ยเป็นจำนวน good base เนี่ยที่น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้แล้วนั่นเองนะครับ ซึ่งเนี่ยมันจะเป็นจำนวนที่มีค่าเยอะมากๆเลยใช่ไหมครับ เพราะงั้นเนี่ยนะครับ เวลาเราใช้เนาะ เราต้องใช้เป็น unsigned ครับ เป็น unsigned long long นะครับ เนี่ยที่ผมจะใช้จะเป็น unsigned long long นะครับ ไม่งั้นเนี่ยจำนวนบิตมันจะไม่พอเนาะสำหรับตัวเลข มาดูสูตรคณิตศาสตร์นิดนึงแล้วกันนะครับ จำนวน n เนาะ ซึ่งเป็นฐาน 10 เนี่ยนะครับ เมื่อเราแปลงจากฐานใดๆก็ตามเนาะ มาเป็นฐาน 10 เนี่ย มันคือสูตรนี้นะครับ ซึ่งเวลาเราแปลงเลขฐานใช่ไหมครับ เวลาเราแปลงเลขฐานเนี่ย เราก็จะเอาแต่ละหลักเนี่ย แต่ละหลักตรงนี้ครับ เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราจะแปลงเป็นฐาน 10 เนี่ย เราต้องดึงเลขจากแต่ละหลักมาใช่ไหมครับ จากนั้นเนี่ย มันจะคูณด้วยฐานนั้นนะ แล้วยกกำลังเนาะ ยกกำลังไล่ขึ้นไปแบบเนี้ย เนี่ย อย่างตำแหน่งแรกเนี่ย มันก็จะเป็น k กำลัง0เนาะ 1คูณ k กำลัง0บวก1คูณ k กำลัง1บวก1คูณ k กำลัง2ซึ่ง1เนี่ย มันคือแต่ละตำแหน่งตรงนี้นะครับ แต่ละตำแหน่งตรงเนี้ย เนี่ย แต่ละตำแหน่งแบบเนี้ย อันนี้เนี่ย ก็ไปดูเรื่องการแปลงเลขฐานแล้วกันเนาะ อันนี้คือเราแปลงเนี่ยจากฐาน k ครับ เนี่ย แปลงจากฐาน k เนี่ยให้กลายเป็นฐาน 10 นะครับ เนี่ย ให้แปลงให้กลายเป็นฐาน 10 โดยที่เลขทุกตัวเนี่ยในแต่ละหลักเนี่ยนะครับ เป็นเลข 1 ทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ ก็จะสังเกตว่าตรงนี้มันจะเป็นอนุกรมนะครับ อนุกรมเลขาคณิตนะ อนุกรมเลขาคณิต ซึ่งสูตรเนี่ยนะครับสูตรมันจะเป็นแบบนี้ นะครับ Sn นะครับ Sn เท่ากับนะครับn 1คูณ1ลบ r กำลัง n ส่วน1ลบ r นะครับ ก็มันก็จะได้สูตรนี้นี่แหละครับ ก็อันนี้ก็ลองไปดูกันนะครับ แต่เนี้ยผมยกสูตรมาให้ดูเลยแล้วกันนะครับ จะไม่ได้พิสูจน์อะไรนะครับ ก็จะเป็นสูตรนี้ n เนี่ยมันเท่ากับ k ยกกำลัง m นะครับ จากนั้นเนี่ยลบ1นะครับ หารด้วย k ลบ1ที่ m ครับ m คือ ตัวของพจน์สุดท้ายเนาะ k กำลัง m เนี่ยเป็นตัวสุดท้าย สมมุติว่าเรามีอยู่3ตัวใช่ไหม3ตัวแบบเนี้ย m เนี่ยมันก็จะเป็น2นะครับ เพราะว่าตั้งแต่ k กำลัง0เนี่ยก็คือตัวหนึ่ง k กำลัง1ก็อีกตัวหนึ่งแล้วก็ k กำลัง2ก็ตัวสุดท้ายนะครับ สำหรับ วิธีคิดเนาะ ตรงนี้เนี่ยนะครับ เราจะ ใช้เป็น unsigned long ใช่ไหมอย่างที่บอกไป ก่อนอื่นเราก็จะแปลง string ที่เขาให้มาก่อนเป็น unsigned เนาะเพื่อให้เอามาคิดได้นะครับ จากนั้นเนี่ยเราจะ คิด เพื่อที่จะลดเวลาในการคิดเนี่ยนะครับให้มากที่สุดเนาะ เราก็ต้องกำหนดเพดานใช่ไหม กำหนดเพดานที่เป็นไปได้มากที่สุดก่อน เราต้องหา m ครับหา m ก่อนนะเริ่มแรกก็หา m ที่ เป็นไปได้มากที่สุดนะครับ เขาบอกว่าเขาต้องการ k ใช่ไหมเขาต้องการ k เนี่ยที่น้อยที่สุด k ที่น้อยที่สุดนะครับจากตรงเนี้ยเนี่ยจากเนี้ยเราต้องการ k ที่น้อยที่สุด แปลว่า m เนี่ยมันต้องมากที่สุดใช่ไหมเพื่อให้ได้ k ที่น้อยที่สุด แล้วก็หา m เนี่ยที่มากที่สุดก่อนจากนั้นเนี่ยค่อยลดเพดานลงมาเรื่อยๆแล้วเราเนี่ยจะได้ค่า k ตัวแรกซึ่งจะมีค่าน้อยที่สุดตามที่เราต้องการ เนี่ย สังเกตพจน์นี้ก็ได้ครับ k กำลัง m ใช่ไหม เมื่อเราเพิ่มค่า m เนี่ย เพิ่มค่า m k เนี่ย k มันมีค่ามากกว่าเท่ากับ2นะครับ k มีค่ามากกว่าเท่ากับ2เพราะว่ามันเป็นเลขฐานเนาะ เมื่อเราเพิ่ม m เนี่ยอันเนี้ยมันก็จะเป็นกราฟที่มันจะ พุ่งขึ้นไปเนาะกราฟ exponential นะครับมันก็จะพุ่งขึ้นไปเรื่อยๆใช่ไหมตามค่า m ซึ่ง ค่า ถ้าเกิดว่าอันเนี้ยเรา fix คงที่ไว้ใช่ไหม fix n คงที่ นะจากนั้นเนี่ยเราปรับแค่ m เนี่ยเมื่อเราเพิ่ม m ขึ้นเนี่ยนะครับแล้ว n คงที่ ค่า k เนี่ยมันจะลดลงนะครับ ค่า k เนี่ยมันจะลดลงได้ค่าที่น้อยที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ เพราะงั้นเนี่ยนะครับ เราจะหา m เนี่ย m ที่มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ก่อน เพื่อเราจะไล่หา k เนี่ยครับที่น้อยที่สุดนะครับ โดยเราจะใช้ log 2ครับ ซึ่งเป็นเลขฐาน2เนี่ยนะครับ ที่ น้อยที่สุดนั่นเองนะครับ เนาะ เลขฐานที่น้อยที่สุดจะทำให้ได้ค่า m ที่มากที่สุดนะครับ เนี่ย อันนี้เราจะคิดจากตรงนี้นะครับ คิดจากตรงนี้ อันนี้เนี่ยสมมุติว่าเราแกล้งทำเป็นมองไม่เห็นพจน์ตรงนี้เนาะ จะเหลือแค่พจน์ k กำลัง m ซึ่ง n เนี่ยมันมากกว่าเท่ากับ k กำลัง m อยู่แล้วใช่ไหม จากนั้นเนี่ยเราใส่ square root ไป2ข้างครับ เรารู้ว่าทั้ง2ค่าเนี่ยเป็นบวกแน่ๆ เพราะงั้นเนี่ยเราสามารถใส่ square root ได้ครับ ใส่ square root ครับจะได้ k เนี่ย น้อยกว่าเท่ากับ n ยกกำลัง1ส่วน m เนาะ แล้วเรา take log ไป take log ก็ 1 ยกกำลัง m เนี่ย มันก็จะตบลงมาเนาะ แล้วย้าย m ไป ย้าย k มานะ ก็จะได้ ค่า m ที่ มากที่สุดเนาะ ก็คือ m เนี่ยมันจะน้อยกว่าเท่ากับ log n ส่วน log k เนาะ log n ส่วน log k นะครับ ซึ่งอันเนี้ย เราจะใช้ k เนี่ยเป็น2นะครับ k ที่น้อยที่สุดเนี่ย k เป็น2 log m ส่วน เอ้ย log n ดิ log n ส่วน log 2ครับ มันจะได้เป็น log n ฐาน2นะครับ อันนี้เนี่ยต้องใช้ความรู้เกี่ยวกับ logarithm นิดนึงนะครับ เป็นสูตรมัธยมเนาะ ก็ลองไปหาดูนะครับ ในส่วนของการ ดำเนินการเกี่ยวกับ log นะครับ เราได้ค่า m เนี่ยที่มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ละ ซึ่ง m เนี่ยมันต้องมากกว่าเท่ากับ1นะครับ จากนั้นนะครับ เราจะใช้ binary search ครับ ในการหาค่า k นะครับ หาค่า k นะครับ โดยที่เรากำหนดเพดานไว้ก่อนเนาะ ค่าน้อยที่สุดเนี่ยมันคือ2นะครับ ส่วนค่าที่มากที่สุดเนี่ยนะครับ ค่าที่มากที่สุดมันคือ ตัวนำยกกำลัง1ส่วน m เนาะก็คือตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้ เป็นค่าที่มากที่สุดนะครับ จะสังเกตว่าตรงนี้ผมบวก1ไปนะครับ เนี่ย ตรงนี้ผมบวก1ไป เพราะว่าเวลาเราใช้ ฟังก์ชัน log อะไรหรือ pow เนี่ยนะครับ มันอาจจะทำให้เกิดการคลาดเคลื่อนได้นะครับ เวลาแบบมันปัดเศษลงอะ คำตอบจริงๆอะอย่างเช่นเนี่ย pow เนี่ยมันเป็น 3.99999 ใช่ไหม มันเกิด error นิดนึง แทนที่มันจะเป็น4อย่างเงี้ย ทำให้มันจะปัดลงเหลือแค่3 ทำให้เราพลาดคิดได้ในบางกรณีครับ ทำให้ผม อันเนี้ยต้องบวกไปเผื่อไว้ครับ บวก1เผื่อไว้ คิดเกินไปนิดนึงนะครับ ไม่เป็นไร นะครับ เราก็ ใช้ binary search เนาะหา k เราก็หาค่าตรงกลางมานะครับ แล้วก็จากนั้นเนี่ยนะครับ เราจะทำการคำนวณนะครับคำนวณตรงเนี้ยหาผลรวมครับเนี่ย คำนวณหาผลรวม คือตอนแรกเนี่ยเราได้ m ที่มากที่สุดมาแล้วใช่ไหม แต่ว่าเราไม่รู้ว่า มันมีค่า k เนี่ยที่เป็นไปได้ไหมนะครับ เมื่อเราให้ m เนี่ยเป็นค่านั้นๆใช่ไหม ค่า k เนี่ยเราก็ต้อง ไล่หาทุกตัวเลยไหม เราจำเป็นต้องไล่หาทุกตัวไหม ก็ไม่ต้องเนาะ เราก็ใช้ binary search นี่แหละเพื่อ ตัด choice นะครับ แบบสมมุติ หาตรงกลางมาใช่ไหม แล้วมันไม่ได้ตามที่เราต้องการ เราก็ตัดครึ่งหนึ่งไป แล้วก็คิดอีกแค่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ตัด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 จนเหลือตัวสุดท้าย ถ้ามันตรงกับที่เราต้องการเราก็เอามาตอบ แต่ถ้าหาไม่เจอก็ คำนวณใน loop ถัดไปเนาะ ก็ลดค่า m ลงนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ก็ เพราะว่าถ้าเราไล่หา k ทุกตัวเนี่ย โอ้โห เยอะมาก ค่าที่เป็นไปได้เนี่ย เยอะ มากมายนะครับ อันนี้เราก็ค่า k มากที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ แล้วก็ค่า k น้อยที่สุดเนาะ ที่เป็นเลขฐานนั่นเองเนาะ k เนี่ยมันคือเลขฐานนะครับ อย่าลืม จากนั้นเนี่ยเราหาผลรวมของตรงเนี้ย สูตรตรงเนี้ย หาผลรวม แล้วก็ดูว่า มันน้อยกว่าหรือมันจะได้มากกว่า หรือว่าได้น้อยกว่าค่าที่เราต้องการ ซึ่งก็คือ n นะครับ โดยที่เราต้องคำนวณ overflow ด้วยครับ มันอาจจะเกิด overflow ได้นะครับ อย่าลืมคำนวณนะครับ ก็ เตรียมไว้นะครับ overflow mark ไว้ก่อน ก็ mark เป็น false ครับ ตอนนี้ยังไม่ overflow นะครับ แล้วก็ให้ตัวหนึ่งเนี่ยเป็น sum เนาะ เก็บผลรวมตรงนี้ แล้วก็ตัวของ current ครับ เพื่อที่จะใช้บวก ในพจน์ถัดๆไปนะครับ เราจะคำนวณครับ คำนวณถึง m เนาะ เนี่ยตั้งแต่ 0 ถึง m มันจะเป็น k ยกกำลัง 0 ถึง k กำลัง m นะครับ แล้วก็มันจะคูณทบไปเรื่อยๆนะครับ เราก็จะตรวจสอบ overflow ก่อนนะครับ ถ้าเกิดว่าค่าที่เราบวกไปเนี่ย มันทำให้เกินค่า num อะครับ เกินเพดานของเราอะ ก็คือ num เนี่ยมันคือค่าค่าหนึ่งใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราบวกแล้วเนี่ยมันเกิน เราก็ไม่ต้องพิจารณาต่อ ไม่ต้องบวกต่อเลยนะครับ num เนี่ยถือว่าเป็นเหมือนตัว overflow ของเรานั่นเองนะครับ เพื่อลดเวลาในการคิดด้วยนะครับ num เนี่ยมันจะไม่มีค่าเกินunsigned long long แน่นอนนะครับ unsigned long long ไม่เกินแน่นอน เรา ถ้าเกิดว่าเราเจอ overflow ใช่ไหมเราก็ติ๊กว่าเป็น true นะครับ แล้วก็ break loop เลยนะครับ break loop แล้วไปพิจารณา overflow ต่อนะครับ ถ้า overflow ครับ overflow เนี่ยแปลว่าเราจะตัดทิ้งเลยนะครับ ตัดฝั่งขวาทิ้งนะครับ เพราะว่าฝั่งขวาเนี่ยมันจะให้ค่าที่เกิน overflow แน่ๆใช่ไหมเพราะว่า k เนี่ยมันก็จะมีค่ามากขึ้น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 นะครับ แล้วก็ตัดทิ้งส่วนนั้นไปเลยนะครับ จากนั้นเนี่ยเราก็จะเหลือไว้แค่ส่วนของทางซ้ายเนาะแล้วก็มาคิดต่อนะครับ ส่วน เราก็คิดถ้าเกิดว่าไม่มี overflow เนาะเราก็คิด sum ไปเรื่อยๆ sum ก็จะบวกเท่ากับ current นะครับ แล้วก็ ไอตัวของ current เนี่ยครับ ตัวของ current ตรงเนี้ย มันก็จะคูณเท่ากับ ค่า k นะครับ ค่า k ที่เรากำลังหาอยู่เนี่ย ณ ตอนนั้นนะ ก็คือ mid นั่นแหละนะครับ เนี่ย มันก็จะคูณทบไปเรื่อยๆเนาะ เริ่มต้นมาเนี่ยมันเป็น 1เนาะ ก็คือ k กำลัง0พอจบ loop หนึ่งมันก็จะ คูณทบเข้าไปกลายเป็น k กำลัง1แล้วก็ k กำลัง2ไปเรื่อยๆครับ โดยที่การคูณแต่ละครั้งครับ อย่าลืมเช็ค overflow ด้วยครับ ถ้าคูณแล้วมันเกิน overflow ครับ หรือเกินค่า num นั่นแหละ แล้วก็ ติ๊กเป็น true นะครับ แล้วก็เบรกนะครับ เราไม่จำเป็นต้องคิด overflow ของ unsigned long long นะครับ เพราะว่าเราคิด num เนี่ยก็ครอบคลุมแล้วนะครับ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวเช็ค overflow เนาะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราบวกกันแล้วเนี่ยไม่มี overflow ใช่ไหม ถ้าบวกแล้วไม่มี overflow เราก็มาดูตรงนี้ต่อ ว่าผลรวมที่เราคิดมาเนี่ยมันมีค่ายังไงนะ ถ้าเกิดว่ามันมีค่าน้อยกว่า num เนี่ยนะครับ มีค่าน้อยกว่า num ก็แปลว่าเราต้อง ตัดฝั่งซ้ายทิ้งนะครับ ซึ่งฝั่งซ้ายเนี่ยมันจะให้ sum เนี่ยที่น้อยกว่า num แน่ๆเนาะ เราก็จะมาย้ายมาพิจารณาฝั่งขวาต่อเนาะ ซึ่งจะมีค่ามากขึ้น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 เนาะ แต่อีกกรณีหนึ่งครับ ถ้าเกิดว่า sum มันเท่ากับ num เลยนะครับ เราก็จะเอาค่า k ณตอนนั้นเนี่ยที่กำลังพิจารณาอยู่เนี่ย เอามาตอบนะครับ เนี่ย แต่นะครับ หากเราพิจารณาแบบทุกกรณีแล้วเนี่ย พิจารณาทุกกรณีเลยนะครับ เนี่ยพิจารณา m ทุกกรณี แล้วก็ k เนี่ยเท่าที่ คิดออกแล้วเนี่ยนะครับ แล้วไม่มีคำตอบใช่ไหม เราก็จะใช้ฐานของตัวเลขนั้นๆเลยนะครับ ฐานของตัวเลขนั้นๆเลย ฐานของตัวเลขนั้นๆเนี่ย ก็คือ สมมุติ 13 เนี่ย ฐานที่มากที่สุดเนี่ย เท่าที่เป็นไปได้เนี่ยนะครับ มันคือ 13 ใช่ไหม ถ้าเกิดว่าเราใช้ฐาน 13 เลยเนี่ยนะครับ มันจะแปลงใช่ไหม 13 หาร 13 เนี่ย มันก็จะกลายเป็น 1 เศษ 0 นะครับ ก็แปลว่า แทนที่จะเป็น 1 1 1 1 1 1 เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราใช้ 13 ฐาน 13 เนี่ย มันจะเหลือแค่เลข 1 ตัวเดียว นั่นแหละ ก็จะเป็นคำตอบสุดท้ายในกรณี worst case แล้วนะครับ เพราะว่าเราหาฐานอื่นๆไม่เจอเลยนะ เราก็จะใช้ฐานสุดท้ายเนี่ยครับ ก็คือตัวของมันเองนะครับ เป็นตัวในการคิดเนาะอ๋อต้องลบ1ด้วย โอเค ต้องเป็นนำลบ1นะอันนี้ผมพูดผิด โอเค ก็โค้ดเนี่ยก็จะมีประมาณนี้นะครับ เนี่ย ขั้นตอนแรกก็หา m นะครับ ไล่จากมากที่สุดเนี่ย มาหาน้อยที่สุดนะครับ ซึ่ง m ก็คือ 1 นะครับ เนี่ย ก็จากนั้นเนี่ยก็ทำการ binary search เนาะ หาค่า k ที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ตั้งเพดานไว้เนาะ มากที่สุดกับน้อยที่สุด แล้วก็หาแบ่งกึ่งกลาง แบ่งไปเรื่อยๆครับ ว่าจะเจอไหมนะครับ ประมาณนี้นะครับ เนี่ย ก็ข้อนี้เนี่ยค่อนข้างยากอยู่เหมือนกันนะครับ ในการจัดการกับตัวของ string เนาะ ถ้าเกิดว่าไม่มีตัวช่วยเนี่ยก็ค่อนข้างลำบาก ภาษา C ก็จะมี sprintf เนาะช่วยในการจัดการกับ string นะครับ แต่ว่ามันก็ต้องใช้ตัวช่วยนิดนึงเนาะ อย่างเราต้องสร้างฟังก์ชันมาช่วยในการแปลงนะครับก็อันนี้ก็โค้ดคร่าวๆเนาะก็มีเท่านี้นะสำหรับข้อนี้